สบายดี สวัสดีจ้า พามาเบิ่งคุณเสื่องตำอิหยังโปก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 ยามเช้า จะเฮ็ดหยังคุณเสื่อง เสียงจามฟงจามฟ้าเอาแท้ว่า
เออ ขัวบักพริกป่นไว้
โอ้เพิ่นตำพริก
พริกขั่ว
ป่น
แล้วก็ป่น
จะบ่เอาของห้องแหน่เสียงดังครึงๆครึงๆห้องโดนนี่ผ้าขี้ริ้วนี่เอาห้องเบิ่งโคกแตกเด้ นั่นแหละตำเบิ่งมันสิแน่นกว่า ว่าเสียงตำโปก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 ได้ยินฮอดข้างนอกก็เลยย่างมาเบิ่งน้องห้องครัวนางน้ำปลาก็บ่ปิดฝาอีกเด้อ
ไผเปิดนี่ทั้งซอสทั้งน้ำปลา
ไผเฮ็ดกับข้าวกับผู้นั้นล่ะเนาะเปิด มีแต่เครื่องปั่นจะคือบ่ปั่นเอา
ปั่นบ่เป็น
เอาพริกใส่ก็กดโลดแหล้ว
บัดมันไฟบ่มาเด้ล่ะ
บ่ได้ใช้ไฟ
แต่มันบ่ละเอียดคือเอาอันนี้ปั่นตำได
ละเอียดคือกันแต่ว่ามันสิบ่แซ่บเท่าตำ
มันนุ่ม
ตำมันสินุ่มกว่า น้องเพิ่นตำพริกป่นไว้
สิป่นปลาอยู่นี่สิบ่เค็มปลาโทบ่
<coughs> โอ้ยพริกเข้าดัง จามฟงจามฝ้าย มุมหยังไว้แน่นี่มีหยังแหน่เนี่ย
ปลาทอด
โอ้ย
สิตำป่น
สิป่นปลาแห้งบ่
อืม
ก็เลยตำพริกก่อนว่าติ
อืม
บ่มีข้าวเหนียวเนาะโอ้ยเสียงตำเป็นตาโคกแตกแต่คุณเสื่อง
ละเอียดดี
ตำให้เม็ดละเอียดว่าติแม่นอยู่ดอกจั่งบ่ติดไส้เนาะจั่งบ่เป็นไส้ติ่ง
มันแข็งก็มันจะเป็นสติงหมักพริกแห้ง
แม่นเวลาเรากินเราอันนั้นได้กลืนเลยบ่ได้เคี้ยวเม็ดมันเนาะ
ทั้งห้องทั้งไห้ได้บัดนี้ทั้งเผ็ดทั้งห้องทั้งไห้นี่ก็พอแล้วฉันนี่
พอแล้วบ่
พอแล้วละเอียดดีบ่บัด
อืมแต่ว่าเจ้าตำนี่ก็หอมออกไปฮอดนอก <coughs> อ้ายสิกินพริกเข้าคอ กินพริกนี่หอมออกไปฮอดข้างนอกเด้อพี่น้องเพิ่นคั่วเองตำเอง
ขั่วมันสิกรอบๆจักหน่อยมันจั่งหอม แล้วก็ไฟเบาๆบ่ต้องแรงไฟ
ถ้าพริกคั่วบ่สุกมันก็สิขิวเนาะ
อืม
เอาออกอีกจักหน่อย สิเผ็ดโพดพอแล้วค่ะเอาเกลือใส่นิดโอ้บ่ได้ใส่แล้วเกลือปลาเค็มแล้วเนาะ
บ่ต้องใส่หยังดอกนะใส่แต่อันนั้นแม่ใหญ่ชูกับอันน้ำพอ เอียงได้ได้ขวมได้
คนละว่าหลายอะ
กำหนึ่งอันนี้ขั่ว
พริกติดโคกนี่ก็เผ็ดขนาดได้เนี่ย พริกแห้งมาตำใส่บัดเนี่ย
หึ
พริกเออเอาปลาแห้งมาตำใส่เว้าผิด
หึ <coughs> บอกว่าเอาพริกเปียก
ฟังยากว่ะ
เอา
พริกเพิ่นพริกบ่ได้ปลาก็เค็มเค็มเว้าผิดเว้าถูก
ตำเลยแม่นบ่นี่
ว่าก็สิบ่ตำรสบ่
บ่เอาออกกลางติ
ก็คงกรอบละมั้ง ตำโลดหักใส่
อ้าว
เฮ็ดแจ่วปลาย่างกินกับผัก
ลวก
ผักลวกผักต้ม
อืม มันกรอบแนวนี้มันสิตำง่าย
มีบักม่วงหน่อยเนาะสับใส่หน่อยหนึ่งแซ่บด้วยนะ ส่ำนี้ก็กินบ่เบิดดอกปลาสองตัวสามตัว
ตำเบิดเลยแม่นบ่
ตำเบิด ตำโลด อย่าให้โคกแตกก็แล้วกัน นี่บ่ใส่บ่เนี่ย
บ่กาบมัน
กลางบ่
กาบมัน
อ่าคือแข็งแท้
แข็งก็บ่เท่าสากดอก
คอยตำเด้อโคกแตกเด้ เสียงคนเสียงตำ กรอบอยู่บ่
กรอบบ่ แข็งอีหลี
สวยๆมากก็ยังหาวอยู่เนาะ นอนบ่ค่อยหลับเมื่อคืนนะ
มันต้องแข็งอีหลีเด้
นั่นแหละจังว่าคอยตำ
ปั่นคือสิบ่ได้
บ่แม่นหยังดอกเป็นห่วงโคกย้านบ่มีโคกใช้ ปลาอันนี้ละมั้งที่เขาตำเสร็จเลยเขาอันนั้นเอาไปเฮ็ดน้ำพริกตาแดงอะเด้
อืม
เนาะ
แต่ว่ามันสิเข้มขนาด
หรือปลาอีกแบบหนึ่งก็ได้
ปลาแห้งเว้ยแบบปลาดุกก็ยังก็คือสิได้เนาะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดน้ำพริกตาแดงไว้กิน
ปลาดุกปลาดุกปลาดุกย่างค่ะคือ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 สิเฮ็ดไร
บ่ส่วนหลายเขาเอาปลาข่อ
น่ะ
ปลาดุกเฮ็ดบ่ได้
มันบ่มีก็จำเป็นปลาคอแล้ววะหือมันบ่มีก็จำเป็นปลาดุก
น้ำพริกตาแดงนี่เขาจะเอาปลาแห้งจั่งซี้ไดบ่แม่นปลาดิบไดบ่แม่นปลาย่างปลาหยังเขาเอามาอันนี้แหละปลาแห้งนี่แหละ
ปลาตากแดดนี่บ่
แม่น เอามาอันนั้น เอามาอบ แล้วก็จั่งเอามาตำก็จั่งเอาไปปรุงไปผัดอีกรอบ หลายขั้นตอนอยู่เดะพริกตาแดงก็ได้ เห็นอันนั้น เห็นผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดดอกหวาก็เลยจื่อหน่อยหนึ่งแต่เฮ็ดกินเองก็คือสิได้อยู่เฮ็ดขายนี่เฮ็ดบ่ได้ดอกบ่แซ่บ <laughs>
มันสิออกมาแบบใด
เฮ็ดกินเองนี่ถูๆไถๆไป แม่นบ่คุณเสื่อง
แม่นเฮ็ดเฮาเฮ็ดกินเองเฮาก็แซ่บเองเฮา
แม่น
แต่ว่าให้หมู่กินนำหมู่สิบ่แซ่บนำเฮามันบ่ถูกปากหมู่ถูกปากเฮาแหละ
ระหว่างป่นปลากับแบบว่า อาหารแบบในเมืองนี่ เป็นพวก
กินป่นปลา
ผัดนั่นผัดนี่จะกินป่นปลาบ่
ข้อยกินป่นปลา
ข้อยขอกินสองอย่าง
กินหยัง
กินอาหารแบบผัดผัดทอดทอดนี่แหละ แล้วก็น้ำพริกป่นปลาแห้งแจ่วปลาแห้ง
บ่มักปานใดทอดเออทอดกับผัดมันมันมักกินแนวนี้ป่นบ่แจ่วบ่ลวกผักบ้านๆ
เอ้าข้าวเหนียวจะจงไว้เฮ็ดหยังซั้นหน่อยหนึ่งอยู่หั้น
ก็สิเอาไว้ให้คั่วเฮ็ดข้าวคั่ว
อ๋อ เอาคันซั้นพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง ฝากช่องสอนธิดาพาเบิ่งแหน่เด้อจ้า กับคุณเสื่องนี่ว่า แต่ละมื้อสิลงคลิปหยังให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าคุณเสื่องได้หยังกินอิหยังแบบนี้ ฝากติดตามแหน่เด้อ เปิดช่องใหม่ เป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ สบายดี สวัสดีจ้า